เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
จัดมาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะครับผมกับเจ้า Honda CR-V นะครับตัวนี้บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับและคันนี้เนี่ยเลขไมล์ค่อนข้างน้อยครับเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองครับรถบ้านมือเดียวสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้แพงมากประมาณเกือบล้านสี่นะเป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาเนี่ยมันถูกกว่าป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครชอบสนใจจัดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้า Honda CR-V นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ เอส ขับเคลื่อนสองล้อเครื่องเบนซินนะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์แท้เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับเป็นมือสองวันนี้ขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเองครับถ้าใครชอบสนใจจัดเลยครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้า Full แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมตัดกับสีดำเงานะครับและด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกสองจุดเดิมจากโรงงานครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กปัดเงานะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ของ Goodyear ครับสเปคยางเนี่ย สองสามห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี นะครับโคมเดิมจากโรงงานครับดีไซน์สวยมากนะด้านบนเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมโลโก้ Honda ครบเลยนะครับและตัวนี้มาพร้อมกับออปชั่นกล้องมองด้านหลังครับเพื่อนๆติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยสองจุดเดิมจากโรงงานเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้านั้นเพื่อนนะสะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับลองส่องห้องโดยสารภายในนะครับตัวนี้เป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับนั่งได้ห้าคนนะภายในสวยสูงโปร่งโล่งสบายออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องด้านหลังกันต่อครับตรงนี้นะครับกว้างขวางมากครับสามารถวางของได้เยอะและคันนี้นะครับมาพร้อมกับพรม สาม ดี เข้ารูปให้รอบคันเลยนะครับต่อมาลองส่องด้านบนเลยครับโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตยึดฝาโปร่งด้านท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานคนเดียวรักษามากนะครับอ่างด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนนะครับคันนี้รถสวยไม่เคยติดแก๊สเลยครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับคันนี้สภาพสวยมากใหม่มากครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะเลขไมล์คันนี้นะครับน้อยมากเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function มาพร้อมกับ Cruise Control Airbag หนึ่งใบนะครับและคอนโซลตรงกลางคันนี้นะครับเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังนะครับเดิมๆเลยนะครับแอร์คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับส่วนเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮแล้วก็มีระบบ Econ ด้วยครับ ตัวเบาะคันนี้นะครับเราได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับตัวเบาะสวยเป็นทรงสปอร์ตนะครับที่สำคัญเนี่ยภายในใหม่ออปชั่นเยอะเลยครับพามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนั่งได้ห้าคนนะครับตัวเบาะภายในสวยเป็นหนังสีดำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันแอร์นะครับเพื่อนๆมีไม้ครบเลยนะครับพร้อมกับพอร์ตชาร์จสองพอร์ตนะครับใครมองหา ซี อาร์ วี โฉมนี้สีนี้คันนี้จัดเลยครับโครงสร้างรอบคันคันนี้นะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับลองส่องด้านหลังกันต่อนะครับคันนี้รถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับเพราะว่ารอยเม็ดอาร์คนะครับผมชัดเจนรูกลมแบนเรียบสภาพสวยมากครับโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับก็เดิมหมดเหมือนกันนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะลองดูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้งสี่บานนะครับเหมือนเดิมเป๊ะจากโรงงานป้ายแดงนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับพวงมาลัย power multi function หน้าจอทัชสกรีน Air Auto นะครับใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้ราคานี้ต้องจัดเลยนะคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream i-VTEC นะครับขับดีมากประหยัดมากครับมาที่โครงสร้างนะครับน็อตยึดฝาโปรงเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในเดิมหมดจากโรงงานนะครับมาที่ซุ้มหัวโช้คด้านขวานะครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนครับมาที่โครงสร้างด้านหน้าครับเพื่อนๆเห็นไหมกระจังหน้านะครับรอยพลาสติกเม็ดอาร์ครีเวทอยู่ครบหมดเลยนะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายเห็นไหมครับรอยหัวน็อตรอย คิว ซี อยู่ครบหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Honda ซี อาร์ วี คันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ เอส เลขไมล์แท้เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงล้านสี่แพงมากเลยนะครับเป็นมือสองวันนี้เราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับและคันนี้สามารถผ่อนได้ในแปดสี่งวดถ้าใครชอบรุ่นนี้แบบนี้ต้องรีบมาจัดนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับไม่พอนะเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุดหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลถ้าใครชอบสนใจจัดเลย